สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่6ตะกอนะคะ ซึ่ง ผืนนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้นะคะลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆค่ะสีชมพูนะคะ ได้จากครั่งนะคะ ให้พี่ๆชมลายชัดๆนะคะ สีฟ้าตรงนี้ที่เห็นแซมขึ้นมานะคะ สีฟ้าตรงนี้ ได้จากครามนะคะพี่ๆค่ะได้จากครามนะคะ ส่วนสีชมพูเด่นๆตัวนี้นะคะที่เห็นนี้นะคะ ได้จากครั่งนะคะผืนนี้นะคะทอสอดริมนะคะ งานทอสอดริมนะคะพี่ๆจะเป็นงาน ทอกี่โบราณนะคะ เป็นงานทอมือนะคะ ผืนนี้ขนาดผ้า1 คูณ 4 เมตรค่ะพี่ๆค่ะสามารถแบ่ง2เมตรได้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนจะรับเป็น4เมตรเลยก็ได้นะคะ จะใช้ในการตัดเสื้อ2เมตร แล้วก็ตัดเป็นผ้านุ่ง2เมตรเข้าชุดก็ได้นะคะ ผ้าอบอาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะผ้าอบอาบน้ำยาเรียบร้อยทำนิ่มเรียบร้อยนะคะแสกริมกันลุ่ยเรียบร้อยผ้าพร้อมส่งนะคะ สามารถนุ่งสดหรือว่าไปตัดสำเร็จก็ได้นะคะ ต่อด้วยผืนที่2นะคะพี่ๆค่ะตัวนี้ยังอยู่ในงานของย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกพริกไทยนะคะ ย้อมสีธรรมชาตินะคะผืนนี้เป็นลายฉัตรค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูย้อมจากครั่งนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าแซมขึ้นมาตัวนี้ย้อมจากครามนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้ขนาดผ้า1 คูณ 2 เมตรนะคะ เป็นงานทอสอดริมเหมือนกันค่ะ งานทอสอดริมนะคะ ตัวนี้ยกดอกพริกไทยนะคะพี่ๆค่ะ ยกดอกพริกไทยนะคะ ผ้า1 คูณ 2 เมตรนะคะ ผ้าอบอาบน้ำยาทำนิ่มเรียบร้อยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกลายฉัตรนะคะพี่ๆค่ะเชิงสวยงามนะคะ ผ้าทอแน่นนะคะ ผ้าทอเนื้อแน่นนะคะ งานไหมแท้งานทอมือนะคะ ต่อด้วยผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะ เป็นงานไหมมัดหมี่6ตะกอยกดอกลูกแก้วนะคะ เป็นงานย้อมสีธรรมชาติเช่นกันนะคะผืนนี้ย้อมจากครามค่ะพี่ๆค่ะ ยกดอกลูกแก้วสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นงานทอสอดริมเหมือนผืนเมื่อกี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ งานทอสอดริมนะคะ ที่พี่ๆเห็นตรงเชิงผ้านะคะ เห็นเป็นลายๆแบบนี้เขาเรียกว่างานทอสอดริมนะคะ ตัวนี้ลายฉัตรค่ะ ลายฉัตรเหมือนผืนเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าผืนนี้ย้อมจาก ครามนะคะ ผืนที่ผ่านมาจะเป็นงานย้อมจากครั่งนะคะ งานทอเนื้อแน่นเนียบนะคะ ทอสวยงามมากนะคะ พี่ๆค่ะงานทอประณีตนะคะ เชิงผ้าก็สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ ขนาดผ้าหน้ากว้าง1เมตร ความยาว2เมตรนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือว่าอยากชมเป็นภาพนิ่งนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ID Line หนูดี05นะคะ NOODEE05 นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ